เราจะพบว่าเราได้รับ coin คืน สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่ง coin ตัวนี้สามารถนำไปซื้อสินค้าตัวอื่นได้ โดย หนึ่ง coin เปลี่ยนเป็นราคา หนึ่ง บาทเลยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ พบกับผมบอนซ่า Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ไปเจอของดีทีเด็ดมานะครับ ก็จะนำเก็บความรู้ดีๆเกี่ยวกับการช้อปปิ้งมาบอกกันในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ไปเจอในส่วนของเจ้าโช๊ค Profender X Series นะครับ เราก็อยากที่จะจัดมาเป็นของเรา โดยไปเจอข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่ๆในกลุ่มนะครับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาสอนในส่วนของวิธีการซื้อที่มันถูกที่สุดนะครับ ที่ผมเคยเห็นมาแล้วแหละ โดยวิธีการซื้อนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Shopee นะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องไปกดรับเงินคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำก็คือเราจะได้มาเป็น coin นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Shopee นะครับ ให้เราไปกดคืน ให้เราไปกดตรงจุดนี้ครับ รับเงินคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำกดคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะพบว่าจะมีโค้ดรับเงินคืนให้เรานะครับ ซึ่งก็จะมี สอง โค้ดตอนนี้นะครับ ก็คือรับเงินคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin นะครับ แล้วก็รับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ coin ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ไปกดรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่กดรับก็ให้ไปกดรับก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตนะ ก็จะสังเกตว่าจะมีตรงนี้ครับ อายุบอกว่าเหลืออีก หก ชั่วโมง ซึ่งเราจะต้องใช้ก่อนที่โค้ดตัวนี้มันจะหมดนะครับ เมื่อเราได้โค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราไปกดค้นหานะครับในส่วนของโช๊คนะครับที่เราต้องการจะซื้อ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เพิ่มเข้าไปในส่วนของตะกร้าแล้วล่ะ กดเข้ามาครับ นี่ก็จะพบว่าโช๊ค Profender นะครับ ก็เข้ามาในตะกร้าผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ใช่เฉพาะเจ้าโช๊คตัวนี้นะ สามารถใช้ซื้อสินค้าตัวอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่เราต้องการที่อยากจะซื้อนะครับอของผมก็จะซื้อกับร้านนี้นะครับ นี่เลย สินค้าเขาก็มีให้เลือกหลากหลายอย่างนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ซึ่งของผมก็เลือกเป็นเจ้าตัวนี้ครับ สีดำนะครับ Profender X Series นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวรุ่นท็อปเนาะเขาก็จะมีให้เลือก สี่ร้อย มิลเป็นตัวโหลด แล้วก็มี สี่ร้อยสามสิบ มิลเป็นตัวธรรมดานะครับ ซึ่งของผมก็จะเป็นใช้เป็นตัวธรรมดานี่แหละนะครับ ราคาก็เท่ากันนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มลงในตะกร้าแล้วนะครับ ก็ให้มากดติ๊กตรงสินค้าที่เราต้องการที่จะซื้อนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ติ๊กเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเราสังเกตนะ ก็จะพบคำว่าได้รับส่วนลด ห้าร้อย บาท ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนลดจากทางร้านค้านะครับ นี่เลย ใช้ก่อน สามสิบ นะครับ วันที่ สามสิบ นะ แล้วก็สังเกตดูครับ ขั้นต่ำต้องซื้อจากที่ร้านเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ จะลดไป ห้าร้อย บาท แล้วก็กดตกลงก็จะเป็นการใช้โค้ดของร้าน ทีนี้ทีเด็ดเลยก็คือเราจะต้องใช้โค้ดของ Shopee ด้วยนะครับ กดไปที่เลือกโค้ดส่วนลดนะครับ กดเข้ามา แล้วก็ให้เราติ๊กนะครับ ในส่วนของโค้ดที่จะทำให้เราลดได้เยอะที่สุดก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ รับเงินคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คอย สูงสุด สามพัน คอย ถ้าเราสังเกตด้านล่างนะ ก็จะพบว่าจะมีคำว่าได้รับบวก สองจุดแปดห้าพัน คอย ก็คือ สองพันแปดร้อยห้าสิบ คอยนั่นแหละ แล้วก็ให้เรากดตกลงครับผม จากนั้นให้เราไปกดคำว่าชำระเงิน พอเรากดคำว่าชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่านี่เลย แล้วก็เห็นโค้ดส่วนลดร้านค้า ห้าร้อย บาท แถมร้านค้าร้านนี้มีการส่งฟรีด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตก็จะพบว่าราคามันก็ยังอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเช่นเดิม แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราเลื่อนมาดูด้านล่างครับ เราจะพบว่าเราได้รับคอยคืน สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งคอยตัวนี้สามารถนำไปซื้อสินค้าตัวอื่นได้ โดย หนึ่ง คอยเปลี่ยนเป็นราคา หนึ่ง บาทเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาให้ดูว่าเราได้ซื้อตัวเจ้าโชค Profender X Series เนี่ยในราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งราคาปกติทั่วไปก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าได้รับส่วนลดจากร้านค้า ห้าร้อย บาท ก็เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แถมได้รับคอยคืน สองพันแปดร้อยห้าสิบ คอยนะครับ ลดมาแล้วนะครับ เหลือ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมากๆ ต้องบอกเลยนะว่าว่าราคานี้เนี่ยเป็นราคามือสองนะครับ ถ้าหาซื้อกันทั่วไปนะ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจะได้ของมือสอง แต่ว่านี่คือเราได้ของมือหนึ่งคุณภาพดีที่ไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นก็แค่กดสั่งสินค้านะครับ ก็จ่ายตังค์ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มาบอกเป็นข้อมูลเคล็ดลับดีๆนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการที่จะอยากที่จะซื้อของแต่งที่เราได้ในราคาประหยัดแล้วก็เป็นของมือหนึ่งของแท้แน่นอนนะครับ จาก Shopee หรือว่าจะเป็นจาก Lazada ช่องทางต่างๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ก็เป็นช่อง Bonza Channel นะครับ อย่างนี้เลย สามารถเข้าไปกด sub กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม เราก็จะมีในส่วนของเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ ในส่วนของข้อมูลการใช้นะครับ เจ้า Forza สามห้าศูนย์ หรือว่าจะเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะมีเกร็ดความรู้มาให้ชมกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เดินทางขับขี่ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ